โอ้มันได้แนวแนวหมักแล้วครับ อืมเสียงยำขนมเจียบกุ้งไหม คือคักแน่แท้
แม่นแล้วเด้
บ้านคิวมาเฮ็ดให้กับมือเลยนี่
ผู้ใดเห็นคลิปบอสโจกินข้าวแล้วบ่หิวน้ำนี่แสดงว่าป่วย
เสียนนท์หัวตวงมาอันบ่
อีหลีเป็นตาแซ่บ ผมได้ออกมาฮอดครับ
ทำหมูพุงครับฝีมือครับ
อันนี้ลดความเผ็ดลง
เจนำ
เจนามครับบันคิว
บ่แซ่บของเราอีหลี
อืม
อันนี้น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู
ผมจะกินตำหุ่งเด่นก่อน
อืม
เดี๋ยวทอดหมูอยู่
จะได้กินข้าว
เอาแกงเห็ดมานี่ยายแกงเห็ดจะ
แกง
มื้อนี้กินข้าวบ้านลูกสาว
แซ่บ ได้กินแล้วครับ
ส่งก็เราสั่งขายเยอะ
ขอบคุณบ่เจนนะขอบคุณเจน้อยหรือมันมีอันนี้หรอก
นี่
อืม
ตำซั่วหนูตำเมื่อวานนะคะเอาสินัวนัวเข้มจังหน่อย
อืม
แบบโบราณบ้านเฮา
ยายจะอยุ่อำเภอไหนกว่า
น้องวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ฮะ
น้องวัวซอ
หัวเจ้ามันก็มาอยู่ใกล้ข่อยเถอะ
ไปยัง
ข่อยอยู่หนองมาซ้อนล่ะ
เบนบ่เจ้าไปขายงัวอยู่บ่น้องวัวซองัวหลายเด้
อืม
จะเป็นพ่อค้างัวบ่ค่ะ
ข่อยเป็นลูกไส้หลวงพ่อเจริญ
บ้าใกล้ๆกันเลยสินะ
อืม
ลูกกับหลานสาวเพิ่น
มันไปนอนอยู่วัดนั่นนะ
มันทอด
คุณคุณป้าเราเกียงเห็ดไหนบู
แม่แซ่บเพราะว่า
เอาอีกบ่ค่ะ
๊ยครับเนี่ย
ตำซั่ว
โอ้ยเอง
ตำไหลมันสิบ่แซ่บมันแซ่บแล้ว
โอ้ยเอง มาเข้าฝีมือ
ไฟผูกแขน
เออ
มันที่หักประแดกหึโอ้ยข้างแนวเนาะบอดจัวไหมเออ
ดูแล้ว
นี่ตะบวงอยู่นี่
อ่ะนี่ค่ะ
มันเจ็บสดๆเนาะ
สดบีบใหม่ๆเลยค่ะ
เออ ต้องเสียนนท์คือว่าไทยคลิปว่ากับจีบีมันเนี่ย
เอาไทยไปแล้วเดี๋ยวก็ยีไทยต่อกันอีกขึ้นเนาะ
กันใช่คือบ่มา
อืม
นกไข่เข้ามา
ใครอีกดิถามหายาอีกอยุ่มาขึ้นนี่
แล้ว เรายังไม่สบายตัว
ยาเบิดไปยาเจ้ายาเจ้าเบิดไป
เอาผู้ใดถามข่อยว่าเข้มบ่มันตำหูกันบ่บ่บ่สิมันฮ้อนสมกับเราเป็นแม่ค้าอีหลี
อันนี้ว่าหาแล้วต่
มันหลายหมดเดี๋ยว
อืมอืม มาขนาดแล้วนี่
อืม
ำขอจะพอนึงด้วยค่ะ ขอขึ้น
ขนมเจียบกุ้ง
เมื่อของขึ้นมา
ซุ่มมันหมอลำมาขวาผมโอ้ยบ่ได้ลุงตัวเราบ่ให้
อันมันนั่นไหมมันอันมาขึ้นได้ไหมกี้กินแล้วบ่
อันนี้เอาไปด้วยเหลือแต่เก็บกุ้งไปนะคุณผู้ชมมาเก็บตำทั่ว
เออเรียกเลยไปแม่สิร้องเสียงอะ
ไม่หน่อย ใช้ตำอุ๋งอิงบอก
หืม
เออตำตำ
ฮะ อุ๋งอิงตำสมหุ่งบอก
ว้าดเฮ็ดเป็นนะ
ใส่น้ำตาลเยอะๆใช่ไหม
นี่มันตำบักหุ่งใส่รสดี
แล้วก็เอา
โอ้
โอ้ยอย่าไปหาเห็ดเด้อ
รสดีลงไป
มันจะเป็นกินนังเดตำหุ่งใส่รสดี
เปลี่ยนเปลี่ยน
ตำมาแล้วพนมกินมาแล้ว
เอาเพชรมาจ้า
เอสจ้า
มันนุ่นเคยกินอยู่ตำแตงใส่รสดีอืมตำแซ่บอยู่คนนะ
ใจบ่กินฝีมือของอิงนั่น
มาเทียมเอาเลยค่ะ
แซ่บปะ
เอาพอท่านได้แล้วจุติเลย
สุดยอด
บ่
แซ่บ
มากินน้ำมาลองค่ะ
หัวหน้ามานี่ส่งขึงขังท้ายคลิปอยู่บึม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 ที่เดียวเนี่ย
เอาละหนึ่ง
หัวหน้ามาก็บ่ไทยบ่ดิ
หัวหน้าว่ามาเนี่ยจักไปรีอยู่ไส
ได้อยู่
เอาพ่อกินข้าวแล้วบอก
มาเดียวกับหาจัดแต่แม่บินไข่เนี่ยก็ได้แล้วยังตื่นอยู่
เดี๋ยวตอนซื้อแนวค่ะผมมีดอกไม้ให้เจ้าใส่
แล้วก็กล้าว่าได้แต่ผู้เดียวล่ะบ่
อืม
เมื่อคืนแล้วก็ว่าอยู่
กินเข้าไป กินแล้วก็
วันนี้เรามีแก้บนนะจ๊ะ
ลาอ๋ออีพ่อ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 แล้วสิ
กินฝีมือ
เตรียมไปเด้อวาสนา
พ่อกินแต่ห้องท้องเลย
อืมผักปลอดสารพิษฮะ
แจกฟังเดิน
โอ้ยันบ่เขาครับเบ้อลูกสาวก็ตำหุ่งมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาต้องบอก
เวลาตั้มนี่คือคิว
คันบ่มั่นใจอย่ากินเด้อ
เอาแค่หนังท่าน
พ่อหักหากินฝีมือตำบักหุ่ง
แล้วบ่พุ่งน่ะคันบ่มั่นใจอย่ากินเด้อ
สาว
อืมเรียกหนังครับ
พ่อโจชิมตำบักหุ่งหลายเนี้ย
อืมจำไม่แล้วครับ
กำลังกิน
แม่ใช่หยังต่อ
ใจผงชูรสต่อลูกแล้วแม่ที่สอนเอาน้ำตาลสองส่วน
เดี๋ยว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 
สูตรการลูกบ้าน
อันนี้สูตรสูตรแม่น้ำสูตรแม่น้ำน้ำตาลสองส่วน
เดี๋ยว เดี๋ยว
คือเมื่ออุ้ง
ผงชูรสสองส่วน
อุ้ยอย่าใส่หลายแห้ง
จ๋าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อุ้ย
แมนใส่หน่อยใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายได้ทั้งนัว
อัน ผงชูรสอยู่ใส่บัดนี้
ลูกแม่ค้าเก่า
ผงชูรสอยู่นู่น
ผงชูรสสองส่วนส่วนหน่อยเด้อมันหน่อยเลย
มันต้องประแดก ผมว่ามันต้องประแดกเหม็นๆจังหน่อยไหมไอ้นี่ไหมตำนี่
แซวเกลือมาใส่
สองส่วน
ห่วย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 เบรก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 
ลาเลยค่ะ
มันจึงน่ารักใช่ไหม
ตำให้มันละเอียด ปลาร้าทีหนึ่ง
ใส่หลายบ่จ้ะ
ใส่อันเนี่ยตัวใส่เต็มเลยพออันเดียวพอเสียหลายมันจะเค็ม
ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลาย
เออมะเขือเทศ
มะนาวมะนาว
เด็บเจ้าเหย้า
มะนาว
อืมตรงนี้
มันก็เป็นแบบแหลมๆป่ะเขาเกานี่สมมติรู้สึกเอาเห็ดให้นะ
เบิ่งซุปตา
อืม
ก็มะนาวมะนาวลูกหนึง
โอ้ยตำหูเทน้ำทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
พารากอนพอตำหุงหลากว่าแล้ว
โอ้รสชาติที่เป็นยังไงเนาะกินได้บ่เนาะมันเนาะ
มะนาวมะนาวหน่อยยัง
ใส่หลายบ่จ้ะ
เบิดหน่อยได้ลูก
ใส่ลงไปบดขวดเลย
จ้ะใส่เลยอีกงาน
เรียกเกลือปลาไป
พ่อคือพากันเห็ดหนาเห็ดหน้าสิ
ยังระบาดดิ
โอ้ย
เกิดเหตุการณ์ระทึกหรือเปล่า
คือจีดเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ๊ยขอ
บักทั่วลูกทั่ว
โจย่านเราบ่
หมามันย่านตัวกระโพก
มามาบางตัวกับบ่ย่านอะไรกูอีก
สอนลูกสาวตบประคุมนะคะ
อย่างน้อยหนูก็ตำบักหุ่งเป็น
เอ็นนะ
ตำ
แล้วก็
ตำมะละกอ
พอแล้ว ไอ้บักฮุงใส่จ้ะ
ทำเป็นยุทธด้วยกินได้บ่
บ่จ้ะบ่หุ่ง
บักฮุงอะไรที่ตันเลยพอแล้ว
เดี๋ยวอย่างเราก็อิ่ม
อ่า
สีสันเริ่มมาแล้วครับ
อืมเป็นสีสัน
ชาติได้เนาะวัน
เราก็จะถูกการไปจะไม่ได้ยินเสียง
กับเป็นตาแซ่บของนางอยู่เด้ผู้ใดสีร้องก่อนหมู
บ่ได้เป็นหน่วยกาตาย
น้ำตาลได้ไหมจ๊ะ
ต้มตาใส่แล้วลูก
ทีมงานแล้ว ทีมงานแล้ว
ไอ้พอโจ้ชิมก่อน
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วทางนี้อิ่มแล้ว
คือบกล้าซิมนะ
พี่แม่เนี่ย
บกล้าซิมนะก็เลยอิ่มแล้ว
หัวหักแล้ว
แต่ไม่แต่มันก็ดีเยอะ
เอาโดนเอาโดนก่อนหมูเลยเด้อ
ต้มตำต้มตายนี่ก็มีกล้องเทียบเลย แอน
โดนตามสุดท้ายเนี่ยครับ
ชิม
นั่นก็กินเลย
ชิม
อ๋อซิมซิมซิมทุกคนมาดิ
แซ่บเห็นไหมเห็นไหม
อืม
มีการอยู่มือยัง
ตักใส่จานเราเพิ่น
สูตรของแม่น้ำนะคะมาสอนลูกสาวตำส้มตำถึงที่เลยนะคะ
ว้าว
เป็นแนวอยู่
พ่อจะมาให้ร้านตำให้กินอีกวะ
ชิมอยู่หันนา
แม่มาพอจิ้มบ้างกัน
ประโจ เรียบเลย
ใหญ่พอจิ้มจิ้มบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโจเป็นหนูทดลองให้
ซิมไปเอาแบบออกกล้อง หรือเอาแบบทำทาหรือเอาแบบอีหลี
เอาแบบอีหลี
เอาแบบอีหลีเนาะเอา
ฮะแบบนี้บอ
โอ้ป้าจะก็ถอดหมูงามแท้
หมูสามชั้นชิมจ้ะพ่อ
อืม
ว่ามันจะเป็นยังไงจะนัวไหม
โอ้
สั่งใจอยู่
พอโจกับพอนนท์มาที่เมืองสันพอนนท์ก็สิแซ่บอย่างเดียวเด้สันพอโจก็สิว่าตามตามความเป็นจริงเด้
อ่าพอนั้นต้องมาแล้วพอนั้นต้องมา
อ่ะพอต้องก็ต้อง
อ่า
ว่าเสียไปก่อนเดี๋ยว
อืม
ชิม
เอาผมตามทุกตายนี่
อันนี้ให้พ่อตอบอีดีเห็นบ่
เขาเปิดร้านได้อยู่
เปิดได้อยู่แต่ว่าที่ขายได้บ่ได้ขายแค่นั้นแหละมันบ่
เงินทุนมีแท้แล้วมันหมดตอนนี้
เปิดร้านได้อยู่
ฝีมือองค์หญิงครับ
อืมอืม
รสชาติเป็นไงเนาะบัดนี้
เป็นยังไง
คือคือเงียบล้นใช่ปะดิ
อืม
เป็นไงครู
เออ
เอาไหมเอาไหมมาทันถึงมาทันถึง
เป็นไง
ไอ้อีกเดียวกันเดี๋ยวเดียวอีกเดียว
หมดหมดหมดโคกพอดี
แสบก็ว่าแสบพออย่ามาหล่อว่าอยากกินอีก
ตัวหัน เดี๋ยวมาลงพันการย่องข่อยว่าเสียบแล้ว
เนี่ยเห็นบ่เสียใครบ่เห็นบ่ใส่อวยไหมขาดแต่ปลาหมดปะ
เสียบอีหลี
ทำอีกนี่แหละ
กินอีกได้ป่ะเนี่ยนี่ก็เบิด
อีกเดียวหนึง
นั่นแล้วก็เบิดไม่สิเบิดแล้วพ่อสิเบิดได้กินได้เนี่ยพ่อค่ะ
เฝ้าซิมถั่วมันเกินเปลี่ยนหน้าที่หลายแล้วเนี่ย
อ่ะหมูเค็ม
เดี๋ยวเอาเก็บไม้เดี๋ยว
ช็อตเด็ดดิแล้วเนี่ย
หมูเค็มหมูเค็ม
เอาสมันบ่แซ่บพอจะกินดูบ่นี่สิเห็นบ่ล่ะ
ไอ้เต้าเอานี่ลงเนี่ย
พ่อกินของเพิ่นอยู่
เอาอันจาน
อ่า
ผักเอาจานผัก
โอเคเลย
เออ
ผู้ใดบอก
แสบๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
มีคนบอกว่าว่าใส่นู่นใส่นี่